สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับนำเสนอวิธีการตั้งค่าเครื่องวัดน้ำตาล Sinocare นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Safe Accu ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก็ทดสอบไปนะครับ วิธีการตั้งค่าปกติแล้วตั้งค่าเพื่อที่จะให้ประวัติตรงให้วันที่ตรงนะครับ ในการตั้งค่าก็ใส่แบตให้เรียบร้อยทุกอย่างพร้อมใช้งานปกตินี่แหละครับ เราต้องกดปุ่ม M นะครับ ตัวนี้เป็นโหมดนะ กดค้างที่ปุ่มโหมดนะครับ แล้วเขาจะขึ้นเป็นหน่วยมาให้ ตัวนี้เป็นประวัติสามารถกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูได้นะครับ 7 วันก่อนมีการวัดนะครับ แล้วก็ถอยกลับไป 14 วันก่อนมีการวัด 28 วันก่อนนะครับ ประมาณนี้ เขาก็จะเก็บประวัติให้นะครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ เยอะพอสมควรนะครับ กดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะนับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ครั้งนะครับ เป็นประวัติที่เราวัดน้ำตาลนะครับ การตั้งค่าวันเดือนปีนะครับ คุณจะต้องกดปุ่ม D ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ปุ่ม D นะเขาจะขึ้นมาเป็น D-1 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าปีได้ ตรงนี้เป็นปีนะครับ 2024 แล้วก็ถัดไปกดปุ่ม M ครับ ตัวนี้เป็นเดือนครับ นี่เป็นเดือนนะครับ ยืนยันนะ เดือน 9 วันที่ 11 ครับ แล้วก็โอเค เป็น D2 ครับ D2 ตัวนี้คือเวลาครับ เวลาก็วันที่ 11 เวลา แล้วก็เลือกไปครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ ลองกดดูอีกทีครับ วันที่ถูกต้อง กด M ไปเรื่อยๆครับ โอเค ถูกต้อง แค่นี้เราก็พร้อมใช้แล้วครับ สามารถวัดได้ แล้วเขาจะขึ้นประวัติ แล้วก็ขึ้นเวลาวันที่ที่ถูกต้องอยู่ในประวัติของเรานะครับ ตอนนี้คือประวัติบางส่วนก็ ถูกล้างไป เนื่องจากว่าผมถอดแบตเตอรี่นะครับ ก็จะขึ้นแค่ประวัติเดิมๆ ประวัติตรงนู้นก็คือเป็นประวัติที่ใช้เวลาที่อาจจะไม่ถูกต้องเพราะว่าผมยังไม่เคยตั้งค่านะครับ ตอนนี้คือตั้งค่าถูกแล้วเดี๋ยวประวัติก็จะถูกเป๊ะๆเลยนะครับ ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ครับ วิธีการตั้งค่าก็ไม่ยาก เครื่องนี้ค่อนข้างดี แล้วก็ ผมเชื่อว่าแม่นยำด้วย เท่าที่ผมประเมินมา แล้วก็ทดสอบกับทางการแพทย์วัดจากคุณหมอ แล้วก็มาวัดด้วยตัวเองเทียบกัน ถือว่าใกล้เคียงมากนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อมาใช้เองได้ วัดที่บ้าน วัดประจำ วัดสัปดาห์ละครั้ง ดูผลความต่อเนื่องอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิป ราคาไม่แพงครับ ผมสั่งซื้อมาพร้อมทั้ง ตัว วงจรทดสอบตัวนี้เป็นตัวอ่านค่าดูดซับเลือดตรงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเข็มด้วยมีทั้งชุดเลย ราคาประมาณ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้งานได้ดีมากยืนยันครับ